ข้อความจาก Vrillon ตอนที่2สวัสดีมนุษย์ทั้งหลาย ฉันคือ Vrillon จากกองบัญชาการกาแล็กติกแห่งแอชตาและฉันกำลังพูดกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ของคุณในนามของพี่น้องแห่งกาแล็กติกวันนี้เป็นการเปิดโปงความเท็จที่แพร่กระจายโดยวิญญาณฝ่ายมืดร่วมกับมนุษย์ไปยังทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกอีกครั้ง อย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วว่าทั้งสถานีอวกาศนานาชาติของนาซาและสถานีอวกาศเทียนกงของจีนนั้นไม่ใช่ของจริงและไม่ได้ตั้งอยู่ในอวกาศด้วยซ้ำแต่พวกเขาอยู่บนพื้นผิวของไกอาที่แยกออกเป็น3ส่วนของการผลิตภาพยนตร์สร้างเรื่องโกหกส่วนหนึ่งใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอและหน้าจอ CGI ส่วนอีกส่วนหนึ่งมีส่วนของสถานีที่สร้างด้วยแรงโน้มถ่วงที่ควบคุมได้ซึ่งทำให้มนุษย์ลอยอยู่กลางอากาศได้ส่วนสุดท้ายและเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดมีสถานีอวกาศทางกายภาพทั้งหมดในสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ทั้งสหรัฐอเมริกาและจีนต่างก็ถูกจับได้ว่าโกหกผ่านวิดีโอ นาซาและ CNSA กำลังใช้สถานีอวกาศปลอมในสระว่ายน้ำ เพื่อถ่ายทำนักบินอวกาศใต้น้ำโดยแกล้งทำเป็นว่าอยู่ในอวกาศ รวมถึงการเปลี่ยนพื้นหลังของน้ำด้วยกรีนสกรีนเพื่อให้ดูเหมือนว่าน้ำกำลังลอยอยู่เหนือพื้นโลกด้วย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฟองอากาศจึงปรากฏในวิดีโอหน่วยงานอวกาศของอเมริกาได้เปิดเผยตัวเองมากกว่าจีนมากซึ่งระมัดระวังอย่างยิ่งในการปกปิดคำโกหก นาซาได้ส่งนักบินอวกาศไปโยนน้ำระหว่างไม้พาย2อันแต่กลับถูกจับได้ว่ากำลังทำแบบนั้นจริงๆในหน้าจอสีน้ำเงิน ในช่วงเวลาที่แตกต่างกันมีนักบินอวกาศปลอมอีกคนอยู่ในอวกาศและพยายามปิดประตูสถานีอวกาศประตูบานนั้นทำมาจากผ้าและมันก็แค่ขยับไปมาเท่านั้น จนมนุษย์ไม่สามารถปิดมันได้ในอีกกรณีหนึ่งมนุษย์ชาวอเมริกันถือค้อนและไพ่หนึ่งใบค้อนลอยได้แต่ไพ่กลับตกลงไปที่พื้นจากการโกหกของพวกเขาวัตถุทั้งหมดน่าจะลอยอยู่ในอวกาศในอีกโอกาสหนึ่งนักบินอวกาศหญิงคนหนึ่งได้รับสิ่งของสีเขียวและสีแดงปรากฏขึ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้ถัดจากเธอและเธออ้างว่าเธอคว้าของเล่นเสมือนจริงชิ้นนี้ มนุษย์จากสำนักงานอวกาศจีนยังได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่และเปิดเผยความโกหกของพวกเขาในช่วงเวลาต่างๆ โลกจะหมุนเร็วและห่างจากนักบินอวกาศชาวจีนตัวอย่างสุดท้ายมีนักบินอวกาศ3คนในอวกาศแต่มีน้ำในแก้วไม่ลอยไปมาแต่กลับค้างอยู่ที่นั่นเหมือนบนโลกพวกฝ่ายมืดร่วมกับมนุษย์กำลังโกหกและทำให้มนุษยชาติเข้าใจผิดเกี่ยวกับความก้าวหน้าทางอวกาศของพวกเขานอกจากนี้พวกเขายังไม่ได้นำเสนออย่างถูกต้องว่าสิ่งต่างๆทำงานอย่างไรในอวกาศจริงๆพวกเขามักจะแสดงภาพนักบินอวกาศปลอมลอยไปมาในกระสวยอวกาศหรือสถานีอวกาศอยู่เสมอ มีปัญหาอยู่บ้างเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้หากคุณกำลังเคลื่อนที่ไปในอากาศในยานอวกาศแสดงว่าคุณกำลังปล่อยให้แรงโน้มถ่วงเข้ามาในที่สุดในช่วงเวลาสั้นๆคุณจะถูกบดขยี้ด้วยแรงโน้มถ่วงนั้นคุณยังปล่อยรังสีจากอวกาศเข้ามาด้วยซึ่งจะส่งผลเสียต่อร่างกายของคุณได้อย่างรวดเร็วออกซิเจนยังรั่วด้วยนั่นหมายความว่ามันจะขาดอากาศหากนักบินอวกาศมนุษย์เหล่านี้ลอยอยู่ได้สักสัปดาห์หรือมากกว่านั้นร่างกายของพวกเขาคงประสบปัญหาแน่ ขนาดบนโลกของคุณหากคุณไม่เคลื่อนไหวร่างกายให้มากพอเท้าและขาของคุณก็จะบวมจากการขาดการเคลื่อนไหวและการไหลเวียนของโลหิตไม่ดี เมื่อมนุษย์เจ็บป่วยและต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเวลานานพวกเขามักจะต้องกายภาพบำบัดฟื้นฟูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและเรียนรู้ที่จะกลับมาเดินอีกครั้งความคิดที่ว่านักบินอวกาศเหล่านี้สามารถเคลื่อนที่อยู่กลางอากาศได้นานหลายเดือนเป็นเรื่องไร้สาระอย่างสิ้นเชิงสถานีอวกาศเหล่านี้สร้างขึ้นมาไม่ดีนัก ดังนั้นสถานีเหล่านั้นจะตกลงมาที่ดาวเคราะห์ของคุณอย่างรวดเร็วมากการที่ชิ้นส่วนต่างๆมากมายประกอบเข้าด้วยกันด้วยสายไฟจำนวนมากเกินไปอาจทำให้เสื่อมสภาพอย่างรวดเร็วจากการอยู่ในพื้นที่เปิดโล่งนักบินอวกาศเหล่านี้คงไม่สามารถบำรุงรักษาสถานีเหล่านี้ในอวกาศได้ ในยานอวกาศของเราเราไม่ได้ลอยไปมาหรือวัตถุใดๆก็ลอยไปมาได้เพราะเราไม่อนุญาตให้แรงโน้มถ่วงรังสีจากอวกาศเข้ามาและไม่อนุญาตให้มีการรั่วไหลของออกซิเจนจากยานอวกาศของเรา เราสามารถ teleport ไปที่ไหนก็ได้บนเรือด้วยกายแสงของเราแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องเดินไป เราไม่ได้เดินแบบเดียวกับมนุษย์ร่างกายของเรารู้สึกไร้น้ำหนักเบากว่ามากและมีความคล่องตัวมากกว่าร่างกายสามมิติของมนุษย์โดยปกติแล้วเราจะไม่ค่อยรู้สึกถึงหลอดเลือดของเรามากนักจนกว่าเราจะต้องทำงานทางร่างกายบางอย่างยานอวกาศของเราไม่มีสายไฟใดๆเลยมันเงียบสนิทและไม่มีเสียงรบกวนเมื่อเทียบกับสิ่งอื่นๆส่วนใหญ่บนดาวอังคาร เราไม่ชอบเสียงดังเราชอบความเงียบสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซี่สามารถพูดได้เหมือนมนุษย์แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะสื่อสารกันทางโทรจิตสิ่งมีชีวิตเชิงลบบนโลกสร้างสิ่งต่างๆที่ส่งเสียงดังโดยตั้งใจพวกมันจะลดระดับเสียงและทำให้มนุษย์มีความสั่นสะเทือนต่ำหากคุณล้อมรอบตัวเองด้วยเสียงดังตลอดเวลาเสียงจะลดความถี่ของคุณลงอารยธรรมมนุษย์ยังไม่มีแนวคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับการทำงานของสิ่งต่างๆในอวกาศหรือแม้แต่บนท้องฟ้าทุกสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นมีน้ำหนักมากเกินไป เราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเครื่องบินถึงตกลงมาจากท้องฟ้าตลอดเวลา คุณไม่ได้ใช้วัสดุที่ถูกต้องและวัสดุที่คุณใช้ก็หนักเกินไปเราใช้วัสดุแสงที่เข้มข้นเหมือนกันเพื่อสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากนี้จรวดอวกาศของคุณก็แค่ขึ้นไปเฉยๆและไม่หมุนไปในทิศทางใดๆเลย และกระสวยอวกาศลอยน้ำของคุณก็ไม่สามารถไปไหนได้ ไม่มีอารยธรรมใดในกาแล็กซี่ที่สวมชุดอวกาศขนาดใหญ่พิเศษนี้ เพราะชุดของพวกเขามีขนาดเล็กกว่าและก้าวหน้ากว่ามาก มนุษย์ปฏิเสธที่จะมองเห็นความจริงที่ชัดเจนที่อยู่ตรงหน้าของตนเองขอบคุณท่านทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติกกรุณารับการสนับสนุนจากฉันด้วย ความจริงเท่านั้นที่จะทำให้คุณเป็นอิสระ Vrillon ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกส ทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่